อ๋อหมายสงครามเมื่อแนวค่ะอ่าลูกจากในกรุงเทพเสออกมาจากอ่านอกกรุงเทพเลยค่ะเนาะเฮาค่ะ
ถาม
มีรองตั้งจึงเหิมเลยค่ะเนาะเฮาค่ะมาโฮมการอ่านักเอ่อกลุ่มนักศึกษาชาติพันธุ์แถวลาดกระบังในค่ะเนาะเขาคือใจปิวไกอ่าอยู่เวียงเมืองเกิงเสเอาตัวแทนในกองสร้างได้หนุ่มเสค่ะได้มารายงานข่าววันพี่น้องเขาอ่ารายยินค่ะเนาะ
อ๋อค่ะ ตั้งแสดงเขาในที่มีหยังพ้องค่ะ
อ๋อตั้งแต่แล้วค่ะเนี่ยหนึ่งอ่ะเฮาค่ะเด็กการนกอ่าน้องนกก่อนเฮาค่ะเป็นน้องนวลไหนค่ะเนาะ
สอง
สองเฮาค่ะเดี๋ยวมีกากาอ่ากาโต้ค่ะเนาะ
มีหยัง
สามเฮาค่ะเดี๋ยวกาอ่ากาลายกาลายมือลายตีนลายมือค่ะเนาะ อันดับสี่เฮาค่ะก็อ่อนกันต้องตอกเสอ่านับนับอย่างผู้ใหญ่ก้นลงเสไอ้ที่กลุ่มชาติพันธุ์นักเรียน ที่เข้ามาอยู่วันเมื่อไหร่ค่ะเนาะ แล้วก็ <coughs> ที่เฮาค่ะได้มาวันเมื่อไหร่เฮาค่ะก็มานำกับคณะเฮาค่ะก็เบิ่นอ่าให้เฮามาเปลี่ยนนี่ดังฮู้ดังหันเนี่ยว่าใต้เฮาเอ่อใต้เฮามีตั้งฮู้ตั้งหมอตั้งกัดแขนวัฒนธรรมเฮามีจึงหือในเฮาค่ะได้มาเปลี่ยนนี่อันที่อ่อนโหนำหนาวค่ะมาได้ก็ หนึ่งอ่า พี่ใจเอ็มเฮาค่ะเนาะสองอ่าพี่ใจแรงค่ะสามพี่ใจสู้ค่ะสี่พี่ใจเหลินค่ะห้าอ่าใจปิวไก่ค่ะหกอ่าใจเมืองค่ะอ่าเจ็ดน้องนวลเกซี่เนี่ยค่ะเนาะเฮาค่ะเจ้าในเสอ่าเป็นตัวแทนพี่น้องเขาอ่าเสได้คัดใจให้มันเต็มที่ค่ะเนาะให้มันดีกว่าให้เปิ้นเปิ้นอะไรเอ่อยุ่มยำมาใต้เฮาค่ะมันเราคือไทยใหญ่ไม่ใช่พม่านะครับเนาะเฮาค่ะเป็นคนใต้ค่ะมันจะมานค่ะอย่าไปให้เปิ้นฮ้องเฮาว่าเป็นมารเฮาค่ะเป็นใต้ค่ะเนาะการเรียนการสอนกำลัดความจาเฮาค่ะเหมือนมารอีกค่ะเนาะ นะฮะ